ปลาร้าบองเขื่อนลำปาวร้านนี้ทุกคน นี่จิวสั่งมากระปุกละครึ่งกิโลเลยนะ มีทั้งแบบสุกและก็แบบดิบนะคะ ทุกคน มีทั้งแบบสุกแล้วก็แบบดิบจะมาบอกว่าเขาซีลมาให้อย่างดี กลิ่นไม่ออกเลยนะ นี่ แกะแบบนี้นะคะ ทุกคน กลิ่นไม่ออกเลยทุกคนนี่ซีลมาอย่างดีเลย เดี๋ยวจะมาให้ดูแล้วเขาก็ใส่ถุงมัดมาให้อย่างดี นี่ ใส่ถุงมัดมาให้อย่างดี เราค่อยมาเทใส่กระปุกเองนะคะ เราค่อยมาเทใส่กระปุกเองนะคะ ทุกคนแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนนี่ ว้าวนะคะจิวปักพิกัดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะ ใครสนใจกดสั่งได้เลยนะคะ ทุกคน ใครสนใจกดสั่งได้เลยนะคะ ชอบดิบกดสั่งดิบ ชอบสุกกดสั่งสุกนะคะ เดี๋ยวแกะให้ดูอีกกระปุกหนึ่งนะ นี่ เดี๋ยวถ้าตอนไหนที่จะกิน เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูอีกนะคะ ทุกคนนี่ ซีลมาอย่างดี นี่นะคะ เหมือนกันทำมาดีเลยนะคะ ทุกคนใส่ถุงมัดปากมาให้ กลิ่นไม่ออกนะคะ เลิศนะคะ เลิศนะคะ ความปลาร้าละเอียดมากทุกคน ความปลาร้าละเอียดมากนะคะ ใครสนใจปลาร้าบองนะ รีบกดสั่งในตะกร้าเหลืองด้านล่างได้เลย จิวปักพิกัดไปให้เรียบร้อยแล้วจ้า